เราเริ่มต้นด้วยความคืบหน้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่นะครับ
อือฮึ
ตอนนี้ก็เรียกว่าเป็นโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายยังไงฮะ <chuckles>
ของการ ลงทะเบียน
อ่า
เพราะว่าการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่เนี่ยก็จะลงได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้
อืมก็คือเนี่ยปลายปลายเดือนนี้แหละ
นะครับ ต้องรีบละสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ไปลงทะเบียน
หมดแล้ว
ส่วนท่านที่ลงทะเบียนแล้วเนี่ยท่านก็ต้องไปตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนในเรื่องของความโสด
อืม ครับ
ความมีคู่สมรส
อ่า
ความมีบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
อือฮึ
ให้ถูกต้องครบถ้วนเรียบร้อย ถ้าตรวจสอบแล้วขึ้นว่าสถานะสมบูรณ์
ครับ
ท่านก็ไม่ต้องทำอะไรต่อ
อือฮึ
ก็เดี๋ยวไปรอการประกาศผลรอบตัดสิน
นู่นเลยปีหน้า
ในช่วงเดือนมกราคมปี
อือฮึ
หกหก
ครับ
แต่ถ้าเกิด ขึ้นว่าสถานะไม่สมบูรณ์
เออ
เขาจะบอกมาว่าไม่สมบูรณ์เพราะอะไร
อ้าวแล้วแล้วอย่างนี้เราเรา
ขาดข้อมูลตรงไหน
เราจะไปแก้ไขได้ได้ถึงเมื่อไหร่คุณต้นนี้
ต้องไปแก้ไขที่หน่วยลงทะเบียนในพื้นที่ภายในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้
คือแก้แก้ผ่านออนไลน์ไม่ได้ใช่ไหมต้องไปที่หน่วย
ไม่ได้ ใช่
อืม
คือถ้าเกิดตอนลงทะเบียนครั้งแรก ถ้าท่านลงทะเบียนที่หน่วยลงทะเบียนไหน
อืม
ท่านต้องไปแก้ที่หน่วยนั้น
อ๋อ
และถ้าเกิดครั้งแรกถ้าลงทะเบียนทางออนไลน์ ไอตอนแก้ก็ไปแก้ที่หน่วยที่อยู่ใกล้บ้าน
อืม
ในพื้นที่ของท่าน แก้ให้เสร็จภายใน สิบเจ็ด พฤศจิกายน
ครับ
แล้วก็รอฟังผลการแก้ไขว่า ถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์หรือเปล่า
อืม
ถ้าถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์ก็ไปรอการประกาศผลรอบตัดสิน
ครับ
ในเดือนมกราคมปี หกหก
อืม
ซึ่งการตรวจสอบการคัดกรองผู้ที่จะได้รับบัตรรุ่นใหม่นั้นเนี่ย
ครับ
หลักๆเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วน
อืม
ส่วนที่หนึ่งก็คือ ตรวจสอบหลักเกณฑ์รายบุคคล
ครับ
คือทุกคนก็ต้องเข้าไปตรวจสอบตรงนี้
อืม
รายได้ไม่เกินเกณฑ์ เงินฝากไม่เกินเกณฑ์
ครับ
บ้านและที่ดินไม่เกินเกณฑ์
อืม
หนี้สินไม่เกินเกณฑ์ ถ้าผ่านหลักเกณฑ์รายบุคคลแล้ว สมมุติผู้ลงทะเบียนเป็นผู้ที่ไม่มีครอบครัว
ครับ
เป็นตัวคนเดียว
อืม
ผ่านรายบุคคลก็ถือว่าผ่านเลย
อืม
ไม่ต้องไปตรวจอะไรต่อ
ครับ
ท่านก็จะได้รับบัตรรุ่นใหม่เลย
อืม
แต่ถ้าเกิดผู้ลงทะเบียนเป็นผู้ที่มีคู่สมรส
ครับ
หรือมีบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี เมื่อผ่านหลักเกณฑ์รายบุคคลแล้ว ท่านต้องเข้าไปตรวจสอบรายครอบครัวต่อ
อืม
ในเรื่องของค่าเฉลี่ยในครอบครัว
ครับ
รายได้ค่าเฉลี่ยทรัพย์สินค่าเฉลี่ย
อืม
หนี้สินค่าเฉลี่ย ก็ต้องไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด
ซึ่งอันเนี้ยเขาก็จะมีการเชื่อมโยงระบบของภาครัฐใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ ก็มีทั้งหมด
อืม
สี่สิบ กว่าหน่วยงานรัฐ
ครับ
ก็จะเข้าไปตรวจสอบคัดกรองตามฐานข้อมูลของแต่ละท่าน
อืม
เพราะฉะนั้น ถ้าผู้ลงทะเบียนที่เป็นคนโสด
ครับ
อันนี้ก็อาจจะเร็วหน่อย
อืม
เพราะว่าตรวจคนเดียว
ครับ
ได้แล้วจบเลยแต่ถ้าเกิดเป็นคนที่มีครอบครัวก็ต้องตรวจสองรอบ
อืม อ
รายบุคคืลแล้วก็รายครอบครัวด้วยถึงจะทราบผลชัดเจนว่าผ่านหรือไม่ผ่าน
ม อืม
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลก็จะประกาศผลรอบตัดสินในเดือนมกราคมปีหกหกนี้
ครับ ถ้าเป็นอย่างที่คุณต้นว่าจริงๆ ถ้าคนที่ไม่ได้ในมกราน่าจะมีอุทธรณ์ป่ะ
มีอุทธรณ์ได้
เนาะอืม
ถ้าสมมุติเขาประกาศผลในเดือนมกราแล้วปรากฏว่าท่านไม่ผ่าน
ครับ อืม
แต่ท่านรู้สึกว่าเฮ้ยผมเนี่ยหลักเกณฑ์ถูกต้อง
เอ้ย อีกหน่อยนะ <laughs>
อ่าท่านยื่นอุทธรณ์ได้ให้เขาตรวจสอบซ้ำให้ชัดเจนหน่อยว่าเฮ้ยตกลงชัวร์หรือไม่ชัวร์อะไรประมาณนี้
อืม อืม
เพราะฉะนั้นถ้าข้อมูลการลงทะเบียนสถานะถูกต้องครบถ้วนแล้วณตอนนี้ก็เดี๋ยวไปรอลุ้นในเดือนมกราคมปีหกหกเลย
เท่ากับว่าคนที่ลงทะเบียนไปแล้วไม่ต้องมีการแก้ไขนะฮะ
อืม
ก็รอ
รออย่างเดียว
มกราเลย ไม่ต้องทำอะไร เดี๋ยวระบบเขาไปตรวจสอบของเขาเอง
ครับผม
รอประกาศผล
ครับ
แล้วถ้าใครนะฮะ มีข้อมูลที่ต้องแก้ไข ต้องแก้ไขให้เรียบร้อยภายในเดือนพฤศจิกายน
สิบเจ็ดพฤศจิกายน
สิบเจ็ดพฤศจิกายน
ครับ
แล้วมกราประกาศปุ๊บ ข้องใจถ้าไม่ผ่าน ฉันข้องใจ
อ่า ครับ
ขออุทธรณ์ได้
ใช่
อืม
ก็ไปรอลุ้นกัน
ครับ
สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่
อืม
ส่วนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิม
ครับ
ก็ยังใช้ได้ต่อเนื่อง
อืม
จนกว่าจะเริ่มใช้บัตรรุ่นใหม่ก็เดี๋ยวอันนั้นเขาค่อยประกาศความชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะครับ
เท่ากับว่าตอนนี้ใช้ไปเรื่อยๆก่อน
ใช่ถูกต้องนะครับ
<chuckles>